อะหะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอะภิปูชยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอะภิปู สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านั้นเถินสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ